เปิดแล้วพี่เปิดแล้ว หมุนก่อน สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ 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 กระสอบที่หนึ่งเราเอาแบบว่ารายการแบบ พี่ทำไปด้านหน้าหน่อยได้ไหม เบาๆนะคะหลักแค่แบบว่า2แบงค์เทามีทอนนะคะกระสอบที่หนึ่งนะคะเอาเบาๆก่อนเบาๆก่อนเนาะเรียกน้ำย่อยก่อนนะ Adult Jeans นะคะ ตัวนี้ป้าย England 2แบงค์เทามีทอนค่ะ Adult Jeans ป้าย England นะคะ2เทามีทอนค่ะพี่ค่ะ <coughs> เสียงชัดไหมคะเสียงชัดไหม2เทามีทอนค่ะพี่ค่ะ โอเคโอเคโอเค ลูกค้ารอสักครู่นะคะ วันนี้เปิดหลายรายการมากบอกเลยว่าลูกค้าต้องรีบตามให้ทันนะคะเพราะว่ามีทั้งเดนิมยีนเนาะ ลูกค้ารออยู่เยอะใช่ไหมเดนิมยีน cargo short นะคะ cargo short โอ้ลูกค้าก็รออยู่เยอะนะคะหลายรายการวันนี้นะคะขออนุญาตรวมไว้ในไลฟ์นี้เลยแล้วกันนะคะลูกค้าค่ะ ขอโทษค่ะ กดออกไปเลย เอาไปก่อนเลยเอาไปได้เลยพี่ปูใช้เครื่องนี้ ลูกค้าท่านใดที่พร้อมแล้วนะคะลูกค้าท่านใดที่พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาชมงานราคาเบาๆกันก่อนนะ ลูกค้าท่านใดที่พร้อมพี่ๆที่อยากจะให้ส่งรอบวันนี้นะคะรีบนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าน้องๆเริ่มทยอยแพ็คของกันแล้ว รีบนิดหนึ่งนะคะ พี่ๆที่อยากจะให้ส่งสินค้าในรอบวันนี้นะคะ พี่ๆรีบนิดหนึ่งนะคะ เอาดำพี่ดำพี่ดำพี่ดำ อันนั้นมือถือพี่ปุ๊ สลับตลอดเลย พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยังคะลูกค้าค่ะพร้อมยังคะ พร้อมแล้วยังคะ กระสอบแรกรายการแรกนะคะเราจะเปิดกันด้วยงานราคาเบาๆค่ะ งานราคาเบาๆนะคะ ตัดได้เลยค่ะ โหลแม่เดี๋ยวเราโทรกลับนะ ไป จ้าจ้ะ เปิดงานราคาเบาๆกันก่อน2แบงค์เทามีทอนนะคะ Adult Jeans นะคะขายาวยีนรวมชายหญิงสำหรับลูกค้าที่รอรายการนี้อยู่นานแสนนานเลยค่ะพี่ นานแสนนานเลยนะคะกับงานที่แบบ ราคาไม่สูง รวมชายรวมหญิง ลูกค้าถามไว้เยอะมากค่ะ นี่นะลูกค้าใครอยากรับกระสอบนี้รีบพิมพ์รับให้ไวเลยใครอยากได้กระสอบใหม่รีบแคปหน้าจอคลิปนี้ไลฟ์นี้แล้วรีบทักแอดมินมาลูกค้าที่อยากให้รีดแจ้งได้เลยค่าบริการกระสอบละ300 บาทเท่านั้นเองนะคะ Adult Jeans ค่ะขายาวยีนรวมชายรวมหญิงพี่จ๋าตัวนี้45 กิโลนะคะ45 กิโลเราจะตีเฉลี่ยประมาณ กี่ตัวเดียว80 บวกไปก่อนนะคะเดี๋ยวเรานับให้ว่าได้ประมาณกี่ตัว เราจะตีเฉลี่ย80 บวกไปก่อนนะคะใครอยากจะรับกระสอบนี้พิมพ์รับได้เลยเพราะว่าบอกกันเลยว่า2แบงค์เทามีทอนค่ะ รวมชายรวมหญิงนะคะรวมชายรวมหญิงในกระสอบก็จะรวมกันตอบไม่ได้ว่าผู้ชายจะมากกว่าหรือผู้หญิงจะมากกว่าแล้วแต่กระสอบพี่จ๋าไม่สามารถตอบได้นะตรงนี้นะ รวมกันเลยค่ะ45 กิโลนะคะ45 กิโล เราจะตีเฉลี่ยประมาณสัก80 บวกไปก่อน นะคะหลังจากรายการนี้รายการต่อไปเราจะเปิดเดนิม short ค่ะขาสั้นยีนนะคะขาสั้นยีนลูกค้าถามเยอะขาสั้นยีนลูกค้าถามเยอะมาก นี่เห็นไหมคะเห็นไหมคะ เอวสูงๆค่ะเอวสูงๆสองแบงค์เทามีทอนพี่ นานๆถึงจะมีมานะบอกกันก่อนเลย นานๆถึงจะมีมา สองแบงค์เทามีทอนค่ะ นี่ตัวนี้เหมือนงานผู้ชายเลยอะ เนาะ ล่วงตัวนี้เป็นสไตล์แฟชั่นของผู้ชายนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะพี่ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ ตัวนี้ผู้ชายนะคะ ตัวนี้ยี่ห้ออะไรตัวนี้โอ้ยซาร่า ตัวนี้ผู้หญิงนะซาร่างานกระดุมนะคะ ซาร่านี่นะคะรวมๆกันเลยพี่ ผู้ชายนะคะโอ้ยสวยเลยกระสอบคาโก้เท่าไหร่ต่อไปเราจะเปิดขาสั้นคาโก้นะคะเดี๋ยวราคาเราพิมพ์ให้ตอนที่เราเปิดไลฟ์นะคะลูกค้านะจะได้ไม่งงแล้วก็ไม่สับสนกันเนาะ ตอนนี้ขอเป็น โอเค อุ้ยค่ะมาเต๋ออ่ะมาเต๋ออ่ะ สองแบงค์เทามีทอนนะคะรายการนี้ นี่มีเป็นแบบผ้าบอยด้วยนะเอวสูงเนี่ยดูดิ ชีอิน เอวสูง เอวสูงเขาเรียกว่าอะไรนะกระบอกเอวสูงกระบอกเอวสูงเห็นไหมคะ กระบอกเอวสูงนี่ กระบอกเอวสูงค่ะ สองแบงค์เทามีทอนนะคะราคากระสอบนี้นะคะเดี๋ยวปูพิมพ์ไว้ให้กระสอบที่1ราคาเท่าไหร่ จะพิมพ์ไว้ให้เลยนะคะ อยากรับกระสอบนี้รีบพิมพ์รับมาได้เลย ใครอยากกระสอบนี้พิมพ์รับมาได้เลยนะคะ45 กิโลพี่ตีว่า80 บวกไปก่อนจำนวนได้เดี๋ยวเรานับกันอีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะเรียบร้อย คอมขึ้นไหมคะ พิมพ์เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ สองเทามีทอนค่ะ คาโก้ค่ะสินค้าหมดแล้วค่ะพี่ค่ะ Wrangler เดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวเปิดให้นะคะพี่ Wrangler ป้าย Human ใช่ไหมคะ Wrangler ป้าย Human ใช่ไหม ขายาวคาโก้ไม่ได้เปิดแล้วจ้ะพี่จ๋าลูกค้าซื้อหมดแล้วหมดแล้วนะคาโก้ คาโก้ขายาวหมดแล้ว นี่ อุ้ยนี่มีงาน boyfriend อีกแล้วอ่ะ เนี่ยดูดิ ผ้า boy อย่างเงี้ย นี่งาน boyfriend boyfriend นี่ รวมชายรวมหญิงค่ะ Wrangler ป้าย Human เดี๋ยวถ้าว่างนะคะ ไลฟ์นี้ถ้าเปิดทันเดี๋ยวเปิดให้ค่ะพี่ค่ะแต่ถ้าไม่ทันต้องขอเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ นี่ตัวนี้ผู้ชายนะ นี่ตัวนี้ผู้ชายนะคะ ใครอยากรับกระสอบนี้พิมพ์รับมาได้เลย พี่ๆท่านใดที่อยากจะรับกระสอบนี้พี่พิมพ์รับมา พี่ดำแมสมา45 กิโลจำนวนเดี๋ยวนับให้นะคะพี่ขา จำนวนเดี๋ยวปูนับให้นะคะว่ากระสอบนี้ออกประมาณเท่าไหร่ พี่ๆที่ต้องการให้ส่งรอบวันนี้ รีบหน่อยนะ น้องๆเริ่มแพ็คของแล้วนะคะ จะได้ทันรอบส่งนะ
ทรงโบ
เฮ้ยตัวนี้ก็ทรงบอยนะ MNG ด้วย ยี่ห้อก็มีนะเนี่ย ตัวนี้ MNG นะคะ เนี่ย นี่ได้ผ้าบอยหลายอยู่นะนี่ตัวนี้ก็บอยอีกแล้วอะ super denim โอ้โหขาบอกขาเขาเรียกว่าอะไรนะขากระบอกอะขากระบอก ขากระบอกแบบเนี่ย กระบอกเต๋อๆอะ นี่ อยากจะให้รีบแจ้งได้ค่ะ งานราคาถูกเน้นขายง่ายขายไวค่ะพี่ค่ะ skinny ขาเดฟเอลสูงๆจ้ะ เน้นขายง่ายขายไวเลย นี่ด้านล่างมีทรง boy แบบเป็น boyfriend นะ เนี่ย ตัวนี้อะไรเนี่ยผ้าหนาจัง
นี่ก็ต้องบ่อยเลย
นี่ก็ทรง boy อะเนี่ย นี่ boy เอวสูงเลยพี่ boy vintage เลยตัวนี้ ต่อไปเดี๋ยวเราจะเปิด denim short นะคะขาสั้นยีน
ทรงบ่อย
โอ้นี่ก็ boy นะ เอวสูงมากเลยอ่ะดูดิ พี่เอาไปคัดแยกได้เลยอ่ะอุ้ยด้านหลังทำสวยจัง ด้านหลังทำสวยมากเลย นี่ก็ boyfriend นะเนี่ย boyfriend เอวสูง โอ้โห
เกสเลยตัวนี้
ใช่ไหม
สีสาม
Guess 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 ถูกต้องใช่ปะ ดูจากโลโก้
โลโก้ตามเก็บ
เอวสูงค่ะ ผ้า boy ค่ะ boyfriend ค่ะ สองแบงค์เทามีทอน จำนวนมีไม่เยอะนะคะกระสอบมาน้อย เดี๋ยวนี้พวกงานอดัลที่เป็นรวมชายรวมหญิงอะค่ะพี่ ไม่ค่อยมีเข้ามาเพราะว่าเวลาเข้ามาแล้วมันขาดทุน ก็เลยไม่ค่อยมีเข้ามาค่ะเอวสูงค่ะตัวนี้นะคะเอวสูง สีดำ นี่ โอ้
ตัวนี้
เฮ้ยได้งานบอยที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ทรง กระบอกลิซ่าน่ะเนี่ยอีกแล้วอ่ะ สวยเลิศเลย ตัวนี้น่าจะ H&M นะคะ
ตัวนี้ชายตัวนี้ผู้ชายด้วยลูกค้าผู้ชาย
ผู้ชาย กระบอกตรงค่ะ นี่ดูดิ
ขอด้วยผู้ชายที่สไตล์ของไม่ใช่ เห็นโลโก้คล้ายๆ
ทำคล้ายมากเลยนะ
ผู้ชายลูกค้านี่ใช่
เฮ้ย ได้บอยเอลสูงอีกแล้ว Cotton On ด้วย
คล้ายๆทีสไตล์เลยตัวนี้
ตัวนี้ Cotton On เอวสูงมากเลย ผู้หญิงนี่ส่วนใหญ่จะเป็นงานเอวสูงหมดเลยอะ่ะ เป็นแบบงานทรงมัมงานทรง boy อะไรเงี้ย ตัวนี้ Pull & Bear skinny ของผู้หญิง โอ้ย CK พี่ดำตัวนี้ผู้ชายแน่เลยดูจากป้าย
ชายใหญ่ CK ขายาวผู้ชาย
คาวินคายค่ะ อยากจะรับกระสอบนี้พิมพ์รับได้เลยนะคะส่งฟรี
โอ้ส่งฟรีด้วยลูกค้าส่งฟรี
ราคานี้สุดๆแล้วแถมส่งฟรีด้วย
สองแบงค์เทามีตอนแถมส่ง
ส่งฟรีเป็นไงล่ะ เด็ด
คุ้มเกินคุ้มอ่ะ
เอาแบบว่าราคาแค่ตัวหนึ่ง10 กว่าบาทอะไรเงี้ย นะเปิดประเดิมกันไปเลย งานราคาเบาๆ
ขายาว
ตรวจสอบแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นนะคะ ได้ทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบ ใครอยากรับกระสอบใหม่รีบแคปทักแชทมาโอ้ผู้ชายเนี่ย
โอ้เสกสวย
กระดุมด้วย คัดแยกเอาเลยพี่ เนาะงานราคาถูกๆเอาไปแบบเน้นขายง่ายเน้นขายไวอะไรอย่างนี้ นี่ นี่
ทรงบอย เอวสูง
ซาร่า
มีรอยปักด้วย
ซาร่าผู้ชายนะตัวเนี้ย
นั่นซาร่าวูแมน
นี่ตัวนี้ซาร่าผู้ชายค่ะ ซาร่า
นี่ตัวนี้ซาร่ามีปักลูกไม้ด้วย
นี่ตัวนี้ซาร่าผู้หญิงค่ะ
นี่ปักลูกไม้
นี่ซิปเป้าเต็มนะคะ เอวสูงพี่เดบมาก
ดีเซลผู้ชาย
นี่ลูกค้าตัวเท่าไหร่10 กว่าบาท
10 กว่าบาท
มีดีเซลด้วยลูกค้า
<laughs> ดีเซลค่ะ จัดไปเลย
ดีเซลกระบอกเล็กด้วยลูกค้า ตัว
ใครอยากรับสอบนี้แจ้งเลยพี่ H&M ค่ะ
ดีเซลอีกหรือเปล่าเนี่ยใช่
โอ้
ตัวละ10
ดีเซลอีกตัวนึงค่ะพี่ตัวนี้โคตรสวยเลย
โอ้ตัวนี้สวยอ่ะมันน่าสวยมากเลย
ตัวนี้สวย
ป้ายสวยมากตัวนี้
ดีเซลค่ะ ก็ไปคัดแยกเอานะคะ
ขายได้ทั้งสองตัวนี้ได้ค่ากระสอบแล้วมั้งดีเซล
โอ้ เนาะ โอ้ยตัวนี้แบบเป็นแนว biker ผู้ชายอ่ะ เดี๋ยวแต่งทรงก่อนแต่งหล่อกัน
ทุ่งบ่อย
ตูดใบโพด้วยพี่ เอล3 เอล34 35ได้ นี่ BOSS ผู้ชาย พี่ก็แยกได้เลยนะเนี่ยผู้ชายนะแยกได้เลยนะ ดูดิของผู้หญิงอ่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นทรงเอวสูงอ่ะ
ใช่ผู้หญิงมีเอวสูง
เอวสูงมากเลยดูดิ เอวสูงแล้วเป็นแบบ ขากระบอกอ่ะ รีดถ้าเป็นรายการนี้ก็กระสอบละ300 บาทค่ะพี่
300 บาทลูกค้า
ทำแฟชั่นแบบเท่มากเลยอ่ะดูดิ
นี่ เอาเหลืองเนี่ย
ส่งฟรีไปสอบเนี่ย ลด ดีเซลตัวที่3
โอ้ยไก่สามตัวนี่ได้แค่กระสอบเหลือดีเซลเนี่ย
ดีเซลตัวที่3ค่ะผู้ชายค่ะ งานกระดุมค่ะ ดีเซล ใครอยากรับพิมพ์รับมาเลยส่งฟรี รีดรายการนี้กระสอบละ300 บาทอ่ะเดี๋ยวนับหน่อยได้ประมาณกี่ตัว ป้ายนี้เลยค่ะ ป้ายนี้เลย Adult Jeans 45 กิโล อ่ะ รอนับจำนวนสักครู่นะคะ ต่อไปกระสอบที่2ค่ะ
เดนิม short ใช่ไหม
เดนิม short ค่ะ ทำนับไปเลย กระสอบที่2ค่ะลูกค้า denim short ค่ะ ขาสั้นยีนนะกระสอบที่2เดนิม short นี้ป้าย UK ใช่ไหม
ป้าย UK
45 กิโลเหมือนกันนะลูกค้า กระสอบที่2นะคะ ใครอยากรับกระสอบที่2พิมพ์รับได้เลย เท่าไหร่นะ
87
กระสอบที่1ได้87ตัวค่ะ
ไปโชว์ป้ายไปเลย ดับ
ต่อไปกระสอบที่2ค่ะ denim short ค่ะ
อันนี้กระสอบแรกนะ
กระสอบแรกได้87ตัว Adult Jeans